กินข้าวแลงไปค่ะมื้อนี้ เบิ่งแน่ค่ะเนี่ย มีแต่ของฝากเด้ค่ะ มื้อนี้น้องตุ๊กตาคนสวยแห่งบ้านนาโกซิตี้นะคะ เพิ่นเอาแกงหน่อไม้มาฝากเอื้อยเพิ่น ย้านเอื้อยเพิ่นบ่ได้กิน พร้อมข้าวเหนียวค่ะ นึ่งมาให้พร้อมเรียบร้อย แล้วก็พี่เอดนะคะ เอาหอยจูบมาให้กินนะคะ หอยจูบ หอยจูบไปงมอยู่ทุ่งนาเฮามาเด้ค่ะ ไผเคยกินบักหอยจูบบ่คะ เบิ่งค่ะ บักหอยจูบในการกินง่ายๆนะคะ ก็คือเฮาต้องดูดขึ้นมาซะก่อนค่ะ หม่องเปลือกมันนี่เนาะ เอาเปลือกมันออกค่ะ แล้วก็ดูดลงไป อันนี้ก็แซ่บ เบิ่งเลยค่ะ ตุ้ยลงไปค่ะ ตุ้ยน้ำมันเนี่ย ตุ้ยน้ำบักหอยจูบลงไป ฟึบค่ะ นี่ ดูดค่ะ ดูด บัดนี้ดูด แซ่บ กินใส่ข้าวพร้อม เบิ่งค่ะ บัดทีนี้แกงหน่อไม้ โอ้ย แกงหน่อไม้นี่กะแซ่บคัก แกงใหม่ๆสดๆฮ้อนๆเลยค่ะ น่ะ เห็ดหูหนูก็มีพร้อม กินบ่ให้เหลือเลยมื้อนี้ แซ่บ เอาใหม่ เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่ เบิ่งหม่องหอยจูบค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ มีแต่หน่วยพีๆ หน่วยใหญ่ๆ ดูดค่ะ สงสัยตอนนี้ โอ้ย แซ่บคัก จ้า พี่อ้วน พี่ปุ๊กสั่ง